นะครับแต่ข้างบนเวทีผมคิดว่าคำว่าเพื่อนคงต้องตัดออกไปก่อนครับ
相识八年，恩怨纠缠。
ก็ได้เทรนการแก้มวยกับซูซิหมิงมาอย่างดีครับผมแล้วก็ความตั้งใจของผมด้วยที่อยากจะชนะเขา
他挑战世界拳王只剩一步之遥。
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมสัมผัสผมผมคิดว่าซูซิหมิงคงเอาไปไม่ได้ครับเพราะผมหวงครับผม
他紧握拳王金腰带，谁想夺走门儿都没有。
ก็สัมผัสเส้นนี้เป็นของผมครับผมก็ต้องเอาลูกผมไปใส่ไว้
是泰国拳王卫冕成功，还是中国冠军全新封王？
ซูซิหมิงสมบัติเส้นนี้ผมให้คุณไม่ได้ผมจะชนะคุณวันที่เจ็ดเพราะสมบัติเส้นนี้เป็นของผม
澳门威尼斯人金光综艺馆，三月七日一拳定音。